โอ้ย แข่งกันโต แข่งกันตายด้วยเหรอนี่ คือสิชื่นน้ำฝนเนาะ หึมนะ ภาษาอีสานว่าหึม และที่สำคัญเขาอยู่ในกระถางน้อยๆ นะคะ เขาบีบเขาอัดกันอยู่จั่งซี้นะคะ นี่ <laughs> เป็นหน่วยดกส่ำนี่ครูทิพย์ก็ โอ้ย บ่อึดอยากอึดกินล่ะค่ะบัดนี้ ตำ และที่สำคัญ บักลิ้นไม้ บักลิ้นฟ้านี่คือกันค่ะ พุ้นนะ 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 บักทันก็สิได้ให้ช่างตัดลงให้เด้อค่ะนี่ สูงโพด หน่วยใหญ่งาม อมเปรี้ยวอมหวานแซ่บ แต่มีหนอน ปีนี้บ่ฮู้ว่าสิมีบ่ แต่ว่าเห็นแมงวันทองตอมมึงมั่งมึงมั่ง คือสิบ่พ้นดอกค่ะ คือสิเป็นคือกัน โอ้ บักคำป้อมก็มีแล้วเด้ค่ะ หน่วยใหญ่หน่วยน้อยเด้นั่น บักคำป้อมก็มีแล้ว ขนาดว่าเอาออกไปเป็นกิ่งเหลือข้างเดียวนะคะนี่ เอ้ย พอใจ พอใจ ปีนี้ พอใจ อุ้ย สิได้มาเอามดออกจากหม่องนี้แล้วบาด น้ำก็ สระน้ำก็หงนะคะ นี่ ผักบุ้งมาเป็นแต่เอาไปใส่มาม่าแท้ มีความสุขวันเสาร์กันนะคะ รอช่างมาดูค่ะ มีน้ำรั่วซึมตรงบริเวณเตาแก๊สอีกละค่ะ ครูทิพย์นั่น บักกะเทกโลก บักกะเทกเล็กก็มีเด้ค่ะนี่ ขึ้นโลนลงมา เต็ม เจ้าของเพิ่นมากิน นี่ก็ย่านางค่ะ แต่ว่าหน่อไม้ช่วงนี้ครูทิพย์บ่ได้ใส่ใจแนมเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าตัดช่วงนั้นกินหลายแล้ว แต่ว่าหน่อกล้วยออกหลายค่ะ ยอดสะเดา ยอดผักเม็กค่ะ ยอดกระโดนค่ะพุ้น ยอดกระโดนค่ะ งามค่ะ บักพร้าวอันเฮาจาดว่าเฮาสิตัดออกนี่จากสายไฟก็เป็นหน่วยขึ้นมาเด้ค่ะ นั่นละ เอาเปาะไอ้แปะขึ้นมา ถ้ากระรอกบ่มาแทะก่อนก็ใหญ่ดอกค่ะ เป็นบักพร้าวกะทินะคะ พิสูจน์แล้วหน่วยหนึ่งหน่วยสองก็เป็นกะทิคือเก่านะคะ แสดงว่าเป็นพันธุ์นั้น อุดมสมบูรณ์สวนค่ะ บ่ได้เข้ามาเบิ่งช่วงไปโรงเรียนเลิกค่ำเนาะค่ะ บักฮุงดกเลยค่ะ เต็มต้น กินสุกละบาดนี้ นี่ก็เป็นดอกละค่ะ จักหน่อยก็เป็นหน่วยให้กินอีกพุ้น และนี่ เก็บไปหลายเทื่อละค่ะ เอาบักฮุงไปตำ ก็เลยเก็บ บักเอิกค่ะ บักเอิกสุกแล้วนี่ สุกแล้ว เก็บไปสองสามหน่วยแล้วค่ะ เดี๋ยวสิเก็บเอาอีกหน่วย นี่ที่จริงตัวนี้ก็เก็บได้แล้วนะคะ เก็บไปไว้เข้าไปสุกอยู่ในตู้เย็น แต่ว่าบ่เป็นหยัง เอาหน่วยเดียว หน่วยเดียว หน่วยเดียว โอ้ย บักขามก็อ้วนตัวพุ้น ตัดออกแฮ่งเกิดกิ่งน้อยขึ้นมาหลายบาด ปีนี้เฮ็ดจั่งใดล่ะค่ะ ผักตำลึง ผักตำลึงกระทอกหลอกกระทกขึ้นเกี่ยวเต็มเบิดค่ะ เบี้ยบักหุ่งก็หลายค่ะแถวนี้ อันเครือมันครูทิพย์ก็ไปมะโรงมะเสงค่ะ ไปทุกหม่อง <laughs> นี่แหละค่ะ นี่อยู่หม่องนี่ก็มีเบี้ยบักหุ่ง อยู่นี่ก็มีค่ะ เฟื่องฟ้า บักยม ครูทิพย์เอาอาทิตย์ก่อนเนาะ เอายอออก เอาบักยมออก กล้วย ก้านกล้วยเพิ่นไปแทงไปเสียดไปสีกับสายไฟก็อาจจะพออดไปได้อยู่ค่ะ ถ้าบ่ได้ก็จะมาจิบจัดออดออกนะคะ ตัดออก จะแม่นอยากมีดินหลายๆ คือบ้านคือเมืองเพิ่นเด้ สิปลูกให้มันหนำซำใจเลย จะแม่นบ่มีเงิน ถืกรางวัลที่ 1 นี่เด้อ สิไปหาซื้อดินกว้างๆ อันนี้ต้นอิหยังพี่น้อง ต้นบักกระท้อนบ่ เกิดเองนะคะ สิบ่ใหญ่เจินเทินอยู่นี่อีกบ่ <laughs> โอ้ย สวนน้อยร้อยพันไม้ของครูทิพย์ นี่ค่ะ สะเดา ผักขา ชะอมค่ะ เบี้ยบักอันขามก็หลายเด้อค่ะพี่น้อง เบี้ยบักขามก็หลาย หน่อไม้ก็เกิดอยู่ค่ะ แต่ว่าเป็นหน่อบ่สมบูรณ์ หน่อแหน่หน่อน้อยแหน่ มะกรูดก็พอได้เก็บเอาใบเอาหน่วยนะคะ มื้อนั้นว่าสิมาเก็บใบผักเม็กไปซุปเนาะค่ะ แต่ว่าครูทิพย์ซ่า เพิ่นแก่แล้วค่ะ แก่แล้ว แล้วก็มียางไม้ย้อยลงมาเนาะค่ะ นี่ค่ะ สิเอาบักพุทราลง แต่ว่าข้างบนนี่งามงามค่ะ อันยานางไปกอไปเกี่ยว แต่ว่าสิให้ช่างเพิ่นสีนตัวนี้ให้ ก็ต้องเป็นช่างที่เพิ่น ต้องจ้างช่างตัดต่างหากนะคะ ช่างเฮ็ดหลังคาเพิ่นอายุหลายแล้ว คือสิบ่กล้าใช้เพิ่นดอก เดี๋ยวสิจ้างอันหนุ่มน้อยคนนั้นล่ะ เขาแก่มาทิ้งได้พร้อม ตอนนี้รถเพิ่นใช้งานบ่ทันได้ เพิ่นเลยบ่ยังมารับนะคะ เดี๋ยวจะโทรถามเบิ่งค่ะ นี่ เจอกัน เช้าวันเสาร์นะคะ เดือนสิงหา วันที่เท่าใดล่ะพี่น้องมื้อนี้ 26 เนาะ 26 ช่างโทรมาว่าจะมาเบิ่งรางน้ำตรงเตาแก๊สให้นะคะ ก็เลยยังขังฮัลโหลนะ ว่าเฮ็ดหน้าพะวอใส่แม่อยู่พุ้น อยากออกมา แต่ว่าที่จริงแม่ก็ปล่อยแค่มาแล่นออกกำลังกายจะเข้ากันเข้าไป ย้านแผลเพิ่นติดเชื้อนะคะ หางเพิ่นเน่าค่ะ มีความสุขทุกท่านนะคะ เจอกันวันเสาร์กับบรรยากาศบ้านๆ ง่ายๆ สไตล์ครูทิพย์คือเก่าล่ะค่ะ มีความสุข พอใจในสิ่งที่เรามี มีในสิ่งที่เราทำได้นะคะ ทำไม่ได้ก็อย่าไปทุกข์ร้อนอะไร มี พอใจ มีความสุขค่ะ มีความสุขนะคะ เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ เว้าบ่ออก บอกเลยว่า เช้านี้ดีนะคะ เช้านี้ดี เบิ่งบักฮุ่ง เบิ่งบักลิ้นไม้ เบิ่งธรรมชาติ เบิ่งต้นไม้ชื่นใจ มีความสุขทุกท่านนะคะ บ๊ายบาย ไปจริงๆ ค่ะ